ซอสเข้ามาฉ่ำๆแบบนี้เลยน่ากินมาก หืมกัดไปแล้วเนี่ยมีชิ้นกุ้งด้วยเพื่อนๆโค้กชอบตรงนี้เลย รีวิวเบอร์เกอร์สองเมนูที่มีขายในเซเว่นมานานมาก เบอร์เกอร์หมูและเบอร์เกอร์กุ้งสูตรใหม่ ราคาแค่ห่อละ ยี่สิบเก้า บาทเอง ราคานี้เนี่ยหาที่ไหนได้อีกบ้างเพื่อนๆมาเริ่มที่เบอร์เกอร์กุ้งก่อนแกะเลย ให้ดูหน้าตาก่อนเบอร์เกอร์กุ้งเนี่ยของโปรดโค้กเลยครับซอสเข้ามาฉ่ำๆแบบนี้เลยน่ากินมากไปครับคำโตๆ หืมกัดไปแล้วเนี่ยมีชิ้นกุ้งด้วยเพื่อนๆโค้กชอบตรงนี้เลยกินกับซอสแมรี่โรสที่มีความมันๆนัวๆเนี่ยมันลงตัวสุดๆเลยครับอร่อยมากเพื่อนๆ ถ้าใครไม่เคยลองเนี่ยต้องลองเลยอันนี้ ต่อไปเบอร์เกอร์หมูครับเบอร์เกอร์หมูเนี่ยซอสก็มาฉ่ำๆเหมือนกันครับไปครับคำโตๆ หืมคือหอมกลิ่นหมูย่างอ่ะแล้วซอสบาร์บีคิวเขาเข้มข้นมากสูตรใหม่อร่อยเลยอ่ะ หืมโค้กสรุปไปนะเบอร์เกอร์กุ้งกับเบอร์เกอร์หมูสูตรใหม่เนี่ยดีมากกันเพื่อนอร่อยและคุ้มค่าแบบนี้เนี่ยต้องไปตำที่เซเว่นเท่านั้นมีใครเคยกินอันไหนบ้างเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับ